ต่อไปนะคะ เรามาดูในเรื่องของตัวกลางเลขคณิต ตัวกลางเลขคณิตนะคะ ถ้าเรามีนะคะพจน์สามพจน์ต่อเนื่องกัน อย่างเช่น a x แล้วก็ b แบบนี้ต่อเนื่องกันเป็นลำดับนะคะ เป็นลำดับอะไร เป็นลำดับเลขคณิต การที่จะเป็นลำดับเลขคณิตได้เนี่ย ก็คือพจน์หลังนะคะ ลบพจน์แรก ถูกปะ จะต้องเท่ากับพจน์หลัง ลบพจน์แรกเช่นเดียวกัน เก็ตไหมคะ ก็คือจะต้องมี d ที่เท่ากันนะคะ ฉะนั้นพจน์ที่สองลบพจน์ที่หนึ่งต้องเท่ากับพจน์ที่สามลบพจน์ที่อะไรคะ พจน์ที่สองถูกปะคะ ดังนั้นจัดรูปนะคะ ย้าย x มาอยู่กับ x นะคะ ย้าย a ไปอยู่กับ b ฉะนั้นจะได้ สอง เอ็กซ์ นะคะ เท่ากับ a บวก b ฉะนั้น x นะคะ จะเท่ากับ a บวก b แล้วส่วนสองถูกไหมคะ ดังนั้นการที่เราจะหาตัวกลางเลขคณิตอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ใช้สูตรนี้ทันที ถ้าพี่จะหาตัวกลางเลขคณิตระหว่าง a กับ b ก็ได้สูตรว่า a บวก b แล้วหารสอง โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูลำดับฮาร์โมนิกนะคะ ลำดับฮาร์โมนิกก็คือตัวย่อ เอช เอ็ม นะคะ ถ้า เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ไปจนถึงพจน์ที่ n นะคะ เป็นลำดับฮาร์โมนิก ลำดับฮาร์โมนิกนะคะ จะเป็นลำดับที่ตรงกันข้ามหรือเป็นส่วนกลับของลำดับเลขคณิตนะคะ ดังนั้นถ้าพี่จะหาลำดับเลขคณิตของชุดนี้ ก็กลายเป็น หนึ่ง ส่วนพจน์ที่หนึ่ง หนึ่ง ส่วนพจน์ที่สอง หนึ่ง ส่วนพจน์ที่สาม หนึ่ง ส่วนพจน์ที่สี่ ไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่ง ส่วนพจน์ที่ n นะคะ คราวนี้ คราวนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของลำดับฮาร์โมนิกกับลำดับเลขคณิตก็เป็นส่วนกลับกันนั่นเองถูกไหม เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างบอกว่าถ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ถ้าพี่จะหาลำดับฮาร์โมนิกอะคะ ง่ายๆ พี่ก็เอา หนึ่ง ส่วนหนึ่ง ถูกปะ หนึ่ง ส่วนสอง ถูกไหมคะ หนึ่ง ส่วนสาม หนึ่ง ส่วนสี่ ไปเรื่อยๆ ถูกไหมต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ หนึ่งจุดเก้า เขาบอกว่าจงหาพจน์ที่ สิบห้า ของลำดับฮาร์โมนิก ชุดนี้ที่มีพจน์แรกคือ หนึ่ง พจน์ที่สองคือ สองส่วนสาม พจน์ที่สามคือ หนึ่งส่วนสอง พจน์ที่สี่คือ สองส่วนห้า ดังนั้นนะคะ เวลาเราเจอโจทย์ที่เป็นฮาร์โมนิกเนี่ย เราต้องทำฮาร์โมนิกให้ไปเป็นลำดับเลขคณิตซะก่อน อ่ะ ต้องเปลี่ยนฮาร์โมนิกให้เป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ฉะนั้นลำดับเลขคณิตเนี่ยของลำดับชุดนี้นะคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ สามส่วนสองถูกไหมคะ กับเศษกับส่วน สอง แล้วก็ห้าส่วนสองไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นลำดับอะไรละคะ ลำดับเลขคณิตละ พอเอาเข้าลำดับเลขคณิตได้แล้วนะคะ เราก็หาอะไรคะ หา d ถูกไหม d ของลำดับนี้ก็คือพจน์ที่สองนะคะ ลบพจน์แรก การบวกลบเศษส่วนต้องทำอะไรให้เท่ากันคะ ทำส่วนให้เท่ากัน ดังนั้นพี่ต้องคูณสองคูณสองถูกไหมคะ เราก็จะได้อะไรคะ เราก็จะได้สามลบสองส่วนด้วยสองกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง d เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะคะ จากสูตร เอ เอ็น นะคะ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งคูณ d นะคะ เอ หนึ่ง คืออะไรคะ เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่งถูกไหม บวกด้วย n คืออะไรคะ n คือสิบห้า เพราะเราจะหาพจน์ที่เท่าไหร่ พจน์ที่สิบห้า ฉะนั้น สิบห้าลบหนึ่งคูณ d อะคะ d คือหนึ่งส่วนสองถูกปะ ดังนั้นพจน์ที่สิบห้าก็คือหนึ่งบวกสิบสี่นะคะ คูณด้วยหนึ่งส่วนสอง ฉะนั้นหนึ่งบวกเจ็ดจะได้แปด ฉะนั้นพจน์ที่สิบห้ามีค่าเท่ากับแปดนะคะ และเราหาลำดับเลขคณิตหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เราจะหาลำดับฮาร์โมนิก เราก็ต้องย้อนนะคะ เมื่อเราได้เลขคณิตมาละ เราก็ย้อนกลับไปที่ฮาร์โมนิกเหมือนเดิม ถ้าเลขคณิตได้แปด ฉะนั้นฮาร์โมนิกก็คืออะไรล่ะคะ หนึ่งส่วนแปดนั่นเอง ถูกไหมคะ คำตอบของเราก็จะเป็นหนึ่งส่วนแปดค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวกลางฮาร์โมนิก ถ้าพี่มี A นะคะ Y B เนี่ยเป็นนะคะลำดับฮาร์โมนิก ฉะนั้นถ้าพี่จะหาตัวกลางของเขาเนี่ย พี่ก็ต้องกลับไปเป็นลำดับเลขคณิตก่อน การที่ทำให้เป็นลำดับเลขคณิตก็เป็นหนึ่งส่วน A หนึ่งส่วน Y แล้วก็หนึ่งส่วน B ถูกไหมคะ เป็นลำดับเลขคณิตเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้พี่ก็ต้องเอาอะไรคะ หนึ่งส่วน y จะต้องเท่ากับอะไรคะ A นะคะ ตัวแรกบวกตัวที่สอง แล้วหารด้วยสอง จากนั้นนะคะเราก็ทำไปเรื่อยๆ เราก็จะได้การบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็ต้องคูณ b ตรงนี้คูณ b นะคะ ตรงนี้คูณ b ตรงนี้คูณ a ตรงนี้คูณ a ดังนั้นเราจะได้ a บวก b แล้วส่วนด้วย ab ส่วนด้วยสองอีกทีนึง โอเคไหมคะ นั้นเขียนได้ว่า a บวก b นะคะ ส่วนด้วยสอง ab ถูกไหม ฉะนั้นนะคะหนึ่งส่วน y เท่ากับ a บวก b ส่วนด้วยสอง ab y ก็ต้องเท่ากับสอง ab ส่วนด้วย a บวก b ถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะได้ตัวกลางของลำดับฮาร์โมนิกมาแล้ว ตัวกลางของลำดับฮาร์โมนิกที่มีค่า a เป็นตัวแรกและค่า b เป็นตัวที่สามนะคะ เราจะหาค่ากลางเราก็ต้องเข้าสูตร สอง ab ส่วนด้วย a บวก b แบบนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูลำดับเลขาคณิตนะคะ ลำดับเลขาคณิตเนี่ย ถ้าพี่มีพจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง พจน์ที่สาม ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ลำดับเลขาเนี่ยจะมีอัตราส่วนร่วมนั่นคือ r อัตราส่วนร่วมคืออะไรคะ คือการที่พจน์ที่สองนะคะ หารพจน์แรกเนี่ย มันต้องเท่ากับพจน์ที่สามหารพจน์ที่สองนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ สูตรของลำดับเลขาคณิตนะคะ จะมีค่าเท่ากับ an เท่ากับ a หนึ่ง คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างข้อนี้บอกว่าจงหาพจน์ที่หกของลำดับเลขาคณิตนะคะ หนึ่ง สอง สี่ แปด ดังนั้นนะคะ โจทย์บอกว่าเป็นลำดับอะไรคะ ลำดับเลขาคณิต ลำดับเลขาคณิตเนี่ยต้องมีอะไรคะ ต้องมี r ใช่ปะ r คืออะไรเอ่ย พจน์ที่สองหารพจน์ที่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้สองถูกไหม r คือสองถูกไหมคะ ดังนั้นสูตรโครงสร้างของเราก็คือ an เท่ากับ a หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง นะคะ พี่จะหาพจน์ที่หกแทน n เป็นหกถูกไหมคะ เราจะได้ a หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่ง r มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สอง หกลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับห้า ฉะนั้นหนึ่งคูณอะไรย่อมได้ตัวนั้น สอง ยกกำลังห้า มีค่าเท่ากับ สามสิบสอง ฉะนั้นพจน์ที่หกนะคะ จึงบอกได้ว่าพจน์ที่หกมีค่าเท่ากับ สามสิบสอง ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ลำดับเลขาคณิตนะคะ ที่มีพจน์ที่สี่เนี่ยเท่ากับลบยี่สิบสี่ พจน์ที่เก้าเท่ากับเจ็ดร้อยหก อ่า เจ็ดร้อยหกสิบแปดนะคะ จงหา n ฉะนั้นลำดับเลขาเนี่ย สูตรทั่วไปคืออะไรคะ an เท่ากับ a หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ถูกปะ ดังนั้นนะคะ พี่ก็แทนค่าลงไป a สี่ นะคะ ก็ต้องมีค่าเท่ากับ a หนึ่ง คูณ r ยกกำลังสี่ลบหนึ่ง ดังนั้นพจน์ที่สี่มีค่าลบยี่สิบสี่ ถูกไหม a หนึ่ง ไม่รู้เขียนเอาไว้ r ก็ยังไม่รู้นะคะ สี่ลบหนึ่งเหลือสามดังนั้นให้ตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่ง จากตัวนี้นะคะ พจน์ที่เก้านะคะมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลังเก้าลบหนึ่งดังนั้นนะคะ พจน์ที่เก้ามีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยหกสิบแปด เอ หนึ่ง ไม่รู้ r ไม่รู้เก้าลบหนึ่งเหลือแปดเป็นสมการที่สองนะคะ พี่นะคะเอาสมการที่สองหารสมการที่หนึ่งซ้ายก็หารซ้ายนะคะเจ็ดร้อยหกสิบแปดหารลบยี่สิบสี่จะได้ขวาก็หารขวานะคะแบบนี้ถูกปะด้านซ้ายนะคะเจ็ดร้อยหกสิบแปดหารยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่คะเจ็ดหกแปดหารด้วยลบยี่สิบสี่ เราก็ทดนะคะแล้วก็ตัดไปเอาสองตัดก่อนก็ได้นะคะสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง แปด สิบหก สอง สี่ แปด เอาสิบสองตัดนะคะสิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สาม สามสิบหก ถูกปะเหลือเศษสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ตัดกันไปตัดกันมาได้ ลบสามสิบสองนะคะ พอเราได้ลบสามสิบสองเสร็จ ก็ดูนะคะ เอ หนึ่ง ตัด เอ หนึ่ง ถูกปะ ต่อไปนะคะ r ยกกำลังแปดหาร r ยกกำลังสามฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาทำไมกันคะลบกันลบสามสิบสองเท่ากับ r ยกกำลังห้าถูกไหมฉะนั้นเราต้องปรับฐานให้เหมือนกันก่อนนะคะฐานทั้งสองข้างให้เหมือนกันดังนั้นอะไรเอ่ยคูณกันแล้วเหมือนกันนะคะยกกำลังห้าได้สามสิบสองฉะนั้นก็คือลบสองยกกำลังอะไรคะยกกำลังห้าเท่ากับ r กำลังห้าเลขชี้กำลังเท่ากันฐานต้องเท่ากันถูกไหมคะ r ต้องเท่ากับลบสองดังนั้นเราได้ r เท่ากับลบสองเอากลับไปแทนในสมการที่หนึ่งหรือสมการที่สองก็ได้นะคะเราถึงจะได้ เอ หนึ่ง ออกมาถูกปะฉะนั้นพี่เอากลับไปแทนนะคะแทนในสมการที่หนึ่งเราก็จะได้ลบยี่สิบสี่นะคะเท่ากับ เอ หนึ่ง r ก็คือลบสองยกกำลังสามนะคะพี่จะได้นะคะลบยี่สิบสี่ เอ หนึ่ง นะคะคูณกับ ลบแปดถูกปะ เอ หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ ลบยี่สิบสี่ส่วนลบแปดนะคะแปด หนึ่ง แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ถูกปะฉะนั้น เอ หนึ่ง นะคะจะมีค่าเท่ากับสามถูกปะ ยังไม่จบนะคะเขาให้หาอะไรคะเขาให้หา n ถูกไหมพจน์ที่ n พจน์ที่ n หายังไงคะพี่ขอลบฝั่งซ้ายพจน์ที่ n นะคะเราจำเป็นต้องมีสูตรทั่วไปก็คือ an เท่ากับ เอ หนึ่ง r ยกกำลัง n ลบหนึ่งถูกปะดังนั้นสิ่งที่เราไม่มีคืออะไรคะสิ่งที่เราไม่มีคือ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็เอากลับมาแทน นะคะ r คืออะไรคะลบสองถูกปะยกกำลัง n ลบหนึ่งอันนี้ก็คือพจน์ที่ n แล้วถูกไหมคะ คำตอบก็คือตัวนี้ละ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวกลางเลขาคณิตนะคะ ตัวกลางเลขาคณิตเนี่ยถ้าเรามี A นะคะ Z นะคะ แล้วก็ B เนี่ย เป็นลำดับเลขานะคะอ่ะเราจะหาตัวกลางนะคะ ตัวกลางเนี่ยเราต้องอาศัยอัตราส่วนนะคะร่วมเข้ามาช่วย นั่นก็คือพจน์ที่สองหารพจน์แรก จะต้องเท่ากับพจน์ที่สามหารพจน์ที่สองดังนั้นเราก็หา z ถูกไหมคะ คูณไขว้ขึ้นไปได้ z ยกกำลังสองคูณ ab ฉะนั้นตัวกลางตัวเดียวเนี่ยก็คือ square root a คูณกับ b ทันไหมคะ ดังนั้นถ้าเราจะหาตัวกลางนะคะ ระหว่างลำดับเลขาคณิตเนี่ย เราก็ต้องเข้าสูตรนี้เลยค่ะ z เท่ากับบวกลบ square root ab คูณกัน โอเคไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official ไลน์ และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ